ฆาตกรรมในบ้านตัวเองนะคะ หลานโหดทุบย่าพิการล้างศพอำพราง เหตุเพราะหงุดหงิดที่ต้องดูแล เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะคะ เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อหลานชายแท้ๆ ได้ก่อเหตุฆาตกรรมย่าของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงชราที่ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ จากการสอบสวนและข้อมูลที่ได้รับจากกล้องวงจรปิดรวมถึงคำให้การของผู้ต้องหาและพยานในพื้นที่ สามารถสรุปลำดับเหตุการณ์โดยละเอียดได้ดังนี้ค่ะ ช่วงเย็นของวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะคะ นางบุญมาอายุ 87 ปี ซึ่งพิการและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ได้ไถตัวออกจากบ้านไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน โดยระบุว่าถูกหลานชายทำร้ายร่างกาย ไม่นานนะคะ หลังจากนั้นนายสิงหาอายุ 49 ปี หลานชายก็ได้เดินตามไปอุ้มย่ากลับบ้าน จากกล้องวงจรปิดและการก่อเหตุนะคะ ขณะอุ้มย่ากลับบ้านนะคะ นายสิงหาได้พยายามหลบมุมกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ในบ้าน เมื่อเข้าไปในบ้านได้ไม่นาน กล้องวงจรปิดได้บันทึกเสียงทุบตีอีก2ครั้ง และเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของย่าก่อนที่จะเงียบไปค่ะ หลังจากย่าเสียชีวิตนะคะ นายสิงหาได้อุ้มร่างของย่าเนี่ยไปล้างทำความสะอาดในห้องน้ำเพื่อพยายามลบหลักฐานการถูกทำร้าย หลังจากนั้นนะคะได้นำร่างของย่ามานอนห่มผ้าไว้บนแคร่ไม้ไผ่ในบ้านและแจ้งกับชาวบ้านว่าย่าล้มในห้องน้ำเสียชีวิต เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ชาวบ้านได้แจ้งตำรวจสภ.พระยืนว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านหลังดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมแพทย์นะคะ ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพนางบุญมานอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่สภาพมีบาดแผลที่หน้าผากและแก้มซ้าย เบ้าตาเขียวช้ำนะคะ ซึ่งไม่สอดคล้องกับการล้มในห้องน้ำตามที่นายสิงหาอ้างค่ะ ส่วนการสอบสวนและคำรับสารภาพนั้นนะคะ ในเบื้องต้นนายสิงหาได้ให้การปฏิเสธ แต่หลังจากสอบสวนอย่างเข้มข้นในช่วงเช้าของวันที่ 2 มิถุนาได้ให้การรับสารภาพว่าสาเหตุของการก่อเหตุเกิดจากความหงุดหงิดที่ต้องคอยดูแลย่าที่พิการ และรู้สึกเครียดจากการถูกย่าต่อว่าเป็นประจำ จึงใช้ก้อนหินทุบศีรษะย่าจนเสียชีวิตค่ะ ส่วนการดำเนินคดีนะคะ ตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และเคลื่อนย้ายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะได้รับความสนใจจากสังคมอย่างมาก เนื่องจากเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมและสะเทือนใจ เพราะผู้ต้องหาเป็นหลานชายแท้ๆ ที่ได้รับการดูแลและมอบทรัพย์สินจากย่าให้ แต่กลับก่อเหตุฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เพื่อให้ความยุติธรรมแก่ผู้เสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่จะสะเทือนขวัญนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาภายในครอบครัว ที่อาจถูกมองข้าม ผู้สูงอายุที่เคยเลี้ยงดูเรามาด้วยความรัก ไม่ควรต้องพบจุดจบด้วยความรุนแรงจากคนในสายเลือด การดูแลผู้สูงวัยนะคะ แม้จะเหนื่อยยากเพียงใด แต่ควรมีพื้นฐานจากความเคารพ ไม่ใช่ความเครียดที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมนะคะ อย่าปล่อยให้ความรุนแรงกลายเป็นทางออกสุดท้ายของปัญหาที่แก้ไขได้ด้วยใจค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ